ดีอีเอส เปิด Public Hearing คู่มือลงทะเบียนผู้ใช้งานภายใต้กฎหมาย DPS นายชัยวุฒิ ธนาคมานุสรณ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม หรือ ดีอีเอส เปิดเวทีรับฟังความคิดเห็น หรือ Public Hearing ครั้งที่ สี่ ต่อร่างคู่มือการพิสูจน์และยืนยันตัวตนเพื่อลงทะเบียนผู้ใช้บริการภายใต้กฎหมาย DPS หรือ Digital Platform Service หรือ พรด.การประกอบธุรกิจบริการแพลตฟอร์มดิจิทัลพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติแก่ผู้ใช้บริการในฐานะผู้ประกอบธุรกิจบริการแพลตฟอร์มดิจิทัล ในการพิสูจน์และยืนยันตัวตนผู้ใช้บริการ ผ่านการลงทะเบียนการเข้าใช้งาน เพื่อให้ได้บัญชีผู้ใช้งานที่มีความน่าเชื่อถือ ระบุตัวตนได้ เพื่อเป็นประโยชน์ในการคุ้มครองผู้ใช้บริการ ลดความเสี่ยงจากการฉ้อโกงออนไลน์ ซึ่งข้อมูลที่ได้จากการรับฟังความคิดเห็น และการระดมความคิดเห็นในครั้งนี้จะถูกนำไปเป็นข้อเสนอแนะและข้อมูลสำคัญในการนำไปปรับปรุงและพัฒนาเนื้อหาให้มีความครบถ้วนชัดเจนยิ่งขึ้น และสามารถปฏิบัติตามได้จริงสำหรับผู้ประกอบธุรกิจบริการแพลตฟอร์มดิจิทัล จัดโดยสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์หรือ เอสด้า